สิบหก มกราคมนะครับ วันนี้ ก็ได้ฤกษ์ ทีมชาติไทยลงสนามเป็นนัดแรกของฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นนัดแรกนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม F นะครับ คืนนี้ เตะเวลาในประเทศไทยนะครับ สามทุ่มครึ่งนะครับ พบกับ คีร์กีซสถานนะครับ คีร์กีซสถานนะครับ ประเทศจากกลุ่ม เอเชียกลาง รัสเซียเก่า สหภาพโซเวียตเก่านะครับ ก็ ในกลุ่มนี้มี อีกสองทีมที่ต้องพบกันหลังหลังเกมทีมชาติไทยคืนนี้คู่ดึกนะครับ ก็คือซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบียนะเต็งหนึ่งของกลุ่มนะครับ พบกับ ทีมจากกลุ่มอาหรับ ด้วยกันนะครับ ทีมชาติโอมาน แหม ถ้าดูตาม ชื่อชั้นแล้วก็ โอกาส ที่จะ ไปต่อเนี่ย นัดนี้ก็ต้องเน้นๆเลยแหละนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ ต้องให้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุด นะครับ มันควรจะ มีแต้ม ถ้าไปถึงสามแต้มได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า โอมานนี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ด้วย โอ้ทีมจากอาหรับ ช่วงหลังนี่ประมาททีมไหนไม่ได้เลยนะครับ และยิ่งซาอุดิอาระเบียยิ่ง <laughs> ทีมเต็งด้วยรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ นัดแรกกับคีร์กีซสถานก็ต้อง ละเอียดเน้นผลการแข่งขัน เป้าหมายคือชัยชนะนะครับ หรืออย่างแย่ที่สุดก็ ต้องไม่แพ้นะครับ เพื่อจะ ช่วงชิงโอกาสในการ เข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ มาซาทาดะ อิชิก็ อิชิอิ อิชิอิ อ่านยังไง นะครับ โค้ชทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นก็ จริงๆก็คุ้นเคยกับ ฟุตบอลไทยมาเยอะแล้วล่ะ ถึงแม้จะมา มาแทน โค้ช มาโน่โพลกิ้งนะครับ ชาวบราซิลนะซึ่งซึ่งแสดงสปิริตลาออกไปแล้วนะครับ <laughs> ด้วยเหตุอะไรแล้วไม่รู้ จริงๆ วันนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ มาโน่โพลกิ้งพา ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอล อาเซียน อาเซียนนะครับ อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เขาเรียกซูซูกิ คัพนะอ่าซูซูกิครับ เราคว้าแชมป์ได้นะครับด้วยฝีมือการทำทีมของมาโน่โพลกิ้งแต่ว่าหลังจากนั้นก็ มันก็อย่างที่เราเห็นแหละนะครับเพราะ แม่มันบังเอิญจริงๆวันนี้คือวันที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์เมื่อปีที่แล้วนะครับอาเซียนนะครับ อาเซียนคัพปีนี้ถือว่านัดแรกในเวทีที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ในทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ขึ้นก็คือนี่ระดับเอเชียแล้วนะครับเอเชียนคัพ พบกับคีร์กีซสถาน แต่เราช่วงหลังก็ต้องสารภาพตรงๆนะครับเราก็รู้จักแต่นู่นแหละรุ่น <laughs> ปิยพงษ์ผิวอ่อนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนู่นแหละหลังๆมาก็วีระเทพวิโนไทยนลีซอ <laughs> หรือไม่ก็ ธีรศิลป์แดงดานี่ก็เอ้ยยังอยู่แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับ ส่วน ผู้เล่นทีมเนี้ยที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูคุ้นตาเพราะว่าอ่าแล้วก็ดูฟุตบอลทีมชาติไทยก็ยังมีมีมีได้ติดตามอยู่ตามเชียร์อยู่เพราะว่ายังไงก็ทีมชาติไทยนะครับที่เราคุ้นก็ ของหลังอ่ะกัปตันไหมตอนนี้จะเป็นกัปตันทีมไหมพอพอธีรเทพ ไม่ใช่ธีรเทพ <laughs> พอธีรศิลป์ไม่ได้อยู่ <laughs> ก็คงเนี่ยธีรธีรพรธีรทรบุญมาทันเนี่ยนะครับกองหลังจาก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็พวกสารัตอยู่เย็นพวก สุภชัยใจเด็ดนะ ในเวทีฟุตบอลระดับนานาชาติจริงๆ โอกาสที่ได้เจอกันไม่มากนะครับมันมันมัน เขาก็ แต่ว่าไปแล้ว แรงกิ้ง วันนะก็คงไล่ๆกับเราเนี่ยถือว่าวันนี้สู้ได้นะครับเน้นสามคะแนนนะครับวันนี้ ส่วนคู่ซาอุดิอาระเบีย กับโอมานนี่ก็คงคาดเดาผลการแข่งขันได้ไม่ยากก็ก็ก็นะแต่ก็ต้องติดตามเพราะว่ามีผลกับ การลุ้นเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยนะครับเพราะเอาต้องคะแนนมาเรียงกันที่หนึ่งที่สองเข้าอัตโนมัติส่วนที่สามเอาคะแนนที่สุดที่ดีที่สุดใน หก กลุ่มเนี่ยเอาสี่ทีมก็เอาละจะมีโอกาสอยู่นะครับ เอามาอัปเดตผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอ เอฟ ซี Asian Cup เมื่อคืนนี้นะครับเกาหลีใต้ ทีมเต็งอีกทีมหนึ่งนะครับ สามารถเอาชนะ ทีมบาเรนไปได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งอินโดนีเซียนะครับเพื่อนบ้าน อาเซียนของเรานะครับก็แพ้ให้กับอิรักไปสามประตูต่อหนึ่ง นะ ก็ต้องยอมรับ <laughs> คือคือคืออิรักเองก็บางหลังก็ไม่เบาๆแล้วนะครับรวมทั้งทีมชาติมาเลเซียเองโอ้ไปแพ้ให้กับจอร์แดนถึงสี่ประตูต่อศูนย์ก็เอาก็ยัง ต้องเอาใจช่วยนะครับทีมเพื่อนร่วมอาเซียน ทั้งมาเลเซียอินโดนีเซียรวมทั้งทีมชาติเวียดนามนะครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนในเวทีเอเชียนคลับ เอเชียนคัพไม่ใช่เอเชียนเอเชียนคลับนะเอเชียนคัพนะครับนะครับแม่ <laughs> เอาส่วนเมื่อคืนนี้นะครับ ผลการแข่งขัน แอฟริกันเนชั่นนะครับ เอาดูผลสักนิดนึงแมตช์ ตอนนี้ต้องเปิดมันต้องเปิดอะไม่เปิดไม่ได้จำไม่หวานได้ไหมวันละสามคู่นะคือคือผลการแข่งขันเมื่อคืนสามคู่แล้ว ที่จะต้องเตะคืนนี้อีกสามคู่นะครับแต่ช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนั้นแหละตารางการแข่งขันนะครับแน่นเอียดเลยนะครับ เซเนกัลชนะแกมเบียสามประตูต่อศูนย์แคเมรูนเสมอกีนี หนึ่งประตูต่อหนึ่งรวมทั้งแอลจีเรียก็เสมออังโกลาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับขณะที่คืนนี้นะครับมีเตะกัน สามคู่เหมือนเดิมนะครับ บูกินาฟาโซพบกับมอริเตเนียนะ พอๆกันดูแล้วนะครับในเวทีระดับนานาชาติก็ยัง ยังยังถือว่ายังไม่ได้มาในระดับแนวหน้าเท่าไหร่ ตูนิเซียเออตูนิเซียนี่ มีมีมีชื่อผ่านผ่านในเวทีระดับนานาชาติอยู่บ้างตูนิเซียพบกับนามิเบียคืนนี้นะครับ คู่แรกเตะสามทุ่มคู่ที่สองเตะหกทุ่มตรงนะครับส่วนคู่ที่สามตีสามเนี่ยมาลีพบกับ แอฟริกาใต้แอฟริกาใต้นี่ทั้ง โอ้เขาเคยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกด้วยนะครับแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลโลกกันหลายครั้งก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองอีกทีมหนึ่งใน แอฟริกันเนชั่นคัพครั้งนี้นะครับก็ ติดตามนะช่วงนี้ก็ฟุตบอลเยอะ ดูกันไม่หวาดไม่ไหวหรอกนะครับก็ติดตามผลการแข่งขันเอาหลายช่องทางคืนนี้ พี พี ที วี นะครับรับถ่ายทอดสด ทีมชาติไทยนะครับ เตะ กับ คีร์กีซสถานสามทุ่มครึ่ง แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่อง T Sport หมายเลขเจ็ดนะครับช่องเจ็ดกับช่องสามสิบหกนะครับ T Sport เซเว่นกับ T Sport เซเว่น เออใช่ใช่ช่องเจ็ดแหละนะครับรวมทั้งแล้วก็ พี พี ที วี นะครับช่องสามสิบหกโอ้ต้องต้องชื่นชม พี ที วี พี พี ที วี นะครับเพราะว่าเราได้ดูฟุตบอล ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกยุโรปฟุตบอลในระดับ โดยเฉพาะนะครับฟุตบอล เวลาที่ทีมชาติไทยไปแข่งขันเนี่ยถือว่า <laughs> ก็นะครับคือชื่นชื่นชม นะครับ ในในในวิสัยทัศน์ในความ การเสียสละเขาก็ทำธุรกิจแหละแต่ว่านี่คือสปิริตนะครับ มันก็ต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าช่องอื่นก็ไม่ถ่ายเพราะรู้ว่าคนก็ทุกหลังพักหลังนี่คนก็ไม่ชอบดูทีวีครับแต่คืนนี้ห้ามพลาดนะครับสามทุ่มครึ่งเปิด พี พี ที วี ช่องสามสิบหกเชียร์ไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวผลการแข่งขันเป็นอย่างไรมาติดตามกันวันนี้ มีสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ